กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาพบกันอีกแล้วกับเมนูแซ่บๆมื้อนี้ครับผม มื้อนี้แพรว่าสิเฮ็ดลาบปลาดุกครับผม ฟักใส่ข่า นั่นข่าดำๆน่ะ <laughs> ข่าขุดเอานำบ้าน
บ่มีบ่มีข่าอ่อนพี่น้อง
อืมบ่มีข่าอ่อนมีแต่ข่าแก่ ฟักใส่ฟักใส่กับเนื้อ
แล้วก็ฟากใส่นี่ล่ะ
อืม อืมลาบปลาดุก ฟักใส่ข่า นี่กินกับบักกาด ต้นหอมผักชีเนาะ เดี๋ยวแพรว่าสับแป๊บหนึ่งครับผม นี่ เมืองคา คาแก่
อืม
อืม
มันบ่มีข่าอ่อน
ครับผม จะว่าสิเอาหยังก็เฮ้ย ปลาทูเค็มบ่ มื้อนี้แพรว่าสิ อยู่บ้าน
มื้อนี้หยุดเด้อพี่น้องเพราะว่าสีข้าว
อืม สีข้าวเดี๋ยวตาหน่อยสิออกไปสีข้าว
ตาหน่อย บ่เบ็ด
แพรว่าก็เลยหยุดรับออเดอร์มื้อหนึ่ง มื้ออื่นพู้นล่ะ จั่งสิขายต่อ อืม อ่ะเดี๋ยวไปเอาปลาทู
เฮ็ดแนวกินแนวอยากเพิ่นอีก
ฮะ หยังเกาะ
จ้า สิได้นึ่งข้าวนึ่งหยังไว้
อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวตาหน่อยไปเอาปลาทูเค็มมาให้เพิ่นทอดให้ยายกับตากินนำ อืมเฮ็ดกับข้าวสู่ ปู่กับย่ากินตอนเช้า นี่ฟักละเอียดฟักใส่กับข่าพี่น้อง หอมๆ เรียบร้อย บักนาว ปลาทูเค็ม
ถ้าใส่บักกูดมันจั่งหอม
หึ
ถ้าใส่บักกูดมันจั่งหอม
เอาบ่ล่ะบักกูด
บ่ใส่บักนาวไปแล้ว
บักกูดมีแต่หน่วยใหญ่
บ่บอกเลย
อยู่หลังอยู่ข้างเรือนเด้ มีแต่หน่วยใหญ่หน่วยสองมัด อืม ที่เราเก็บไปนั่นเด้ มีแต่หน่วยใหญ่อยู่
จ้า จ้า
ใส่บักพริกข้าวคั่วพี่น้อง ผงนัวอยู่ไสล่ะเธอ
อืม เผ็ดนะพ่อกินปูกัน
บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่ากินนำ
ปูกับย่าเลากินนำ
อืม ลาบปลาดุก
กะสิทอดปลาทูเค็มส่ำนั้นล่ะ อยู่สองเฒ่ากินหลายแล้วเถาะ ได้สองตัวอีก
อืม สี่พันกว่าบาท ต้นหอมผักซี่ครับผม หั่นไว้ก่อน ทาน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าอยู่ นี่แพรว่าต้มน้ำปลาร้าหอมๆครับผม ใส่น้ำปลาร้ามันจั่งนัว
เดือดแล้วบ่พ่อ
เดือดแล้ว
เดือดแล้วไหมแม่
น้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง แคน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  แห้งข้นแห้งแข็งได้ลาปลาเนี่ย
เฮาเฮ็ดแข็งๆเด้อเฮาอย่าเฮ็ดอั่นบ่แม่นป่นเด้อพี่น้อง
อืม หอมข่า
พ่อจ๋าเอา
เอาอะไร
น้ำปลามาให้
นี่ ผงนัว แค่ว่าใส่พริกส่ำนี้เด้อเพราะว่าปูกับย่า <laughs> พี่น้องมักเผ็ดก็ใส่ลงไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อน
อืม
อันโอ้
มันบ่แหลก
สิชิมเบิ่งก่อนคันบ่เผ็ดก็สิเติมอีกจักหน่อยอยู่
อืม
แต่ว่าเราต้อง
ส่ำผู้เฒ่ากินได้ล่ะ
แม่น
เราต้องเฮ็ดเพื่อผู้เฒ่ากินนำนี่เรียบร้อยลาบปลาดุกซื้อปลาพี่น้องก็ซื้อปลาดุกที่เขาเจ้าย่างแล้วครับก็มาลาบ นี่ต้มน้ำปลาแดกจักหน่อยนี่หอมหวนและจวนใจ อืมเฮ็ดกินเอง ถูกปาก ตามรสชาติของเจ้าของ อืมชิมเบิ่ง ง่ายง่ายง่ายเวอร์ เติมพริกบ่พอหยังก็เติม นั่นน่ะเป็นจั่งใดกินกับข้าวเหนียว อืม อ่ะให้แพรว่าต่วยก่อน
เดี๋ยวน้ำปลามาใส่ก่อน
เอา จางหรือเข้มก็ เติมเอาตาม ข้าวไหม้เด้อนี่พี่น้องพวกน่ะงามบ่
ข้าวเม็ดงามบ่พี่น้อง
ข้าวเม็ดงามบ่ ข้าวเกี่ยวมือพร้อม
คันเกี่ยวทันน่ะ
อืม เกี่ยวมือ
อย่าเพิ่งให้มันแตก
เดี๋ยวตะหน่อยสิไปสีมือนี่ อืมเกี่ยวมืองามคัก กินกับลาบปลาดุกอ่ะต้วยใช่ไหม อืม
เอ้าบ่ทันได้นอนบ่
อืม เป็นไง
พอแล้ว
สุดยอดครับผม อ่ะ เดี๋ยวแพรว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปปูกินก่อนพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะ ผู้ใดอยากได้ไส้กรอก หมูร่วนไส้กรอกวุ้นเส้น
เดียวหัวเดียว
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวปลาสม ปลาสมนี่มีปลาตะเพียนปลาจีน อืม มื้อนี้จะเอาเขาขึ้นเหล้าครับผมเพิ่นกับบูชาเหล้าแล้ว
จ้ะ
ตามเอ่อ ประเพณีบ้านเฮาเนาะการบูชาเหล้านี่เขาเจ้า ดอกคูณคำคำคูณๆนี่เห็นบ่
ดอกคูณดอกยอใบคูณใบยอ
ดอกคูณเออประมาณนั้นล่ะผู้เฒ่าเป็น เขาขึ้นเหล้าต้องมีมือมีอันนั้นเด้บ่แม่นสิเอาขึ้น มื้อใดก็ได้บ่แม่นเด้พี่น้อง สีก็ต้องมือมือจังสิเอาขึ้นเลยจังซี่แหม นี่ล่ะก็เป็น เราก็คือยุ้งข้าวนะครับบ้านตาหน่อยเอิ้นเหล้าเนาะ เหล้า อยู่ใต้เราครัวอยู่ใต้เรา ยามยามสีสียามสีนั่นก็ <coughs> ก็จัง เอ่อ เขาเอิ้นว่า อะไรนะ เอานั่นไงไฟ บรรยากาศหนาวหนาว ครึ้มครึ้มลม ครึ้มลมหรือครึ้มแดดหรือครึ้มหยังบุ เพิ่นน่ะ แผนกเอาหลาน ลูกไผ่เฮ็ดกับข้าวสู่กินอยู่ อ่ะ นี่ล่ะบรรยากาศบ้านเฮา ผู้เฒ่าคนแก่ หนาวคักหนาวคัก หน่อยบ่ทันอาบฮอดน้ำมันหนาว เดี๋ยว พูดละสวยๆพูดละ <laughs> โอเคพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะ สนใจไส้กรอกก็สั่งเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคน นี่นี่นอน ย่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดซุ่มไว้ให้มันหนาว โอ้หลับแล้วบ่อีหล่า โอโอเคครับผมไปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแต่หน่อยสิฟ้าวออกไปหน้า อืมขอบคุณขอบคุณหลายๆ ไปก่อนสวัสดีครับ